ลงมาแล้วครับเกียร์ CVT Honda Jazz นะครับ ยกมาจากระยองนะครับ การสายพาน CVT ขาดนะครับ เข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังขยับไม่ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวจัดการให้ครับงานด่วนงานไว มาเมื่อวานกลางคืนนะครับวันนี้เสร็จนะวันเดียวเสร็จนะครับงานด่วนงานไว ไม่ต้องกลัวนะครับรอรับได้เลยนะครับมาเช้าเสร็จเย็นนะครับ ช้าไม่เป็นนะครับอะไรพร้อมนะครับบุคลากรพร้อมนะครับ อะไรมีทุกชิ้นไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยววางนู่นเลย วันเดียวเสร็จนะครับเปลี่ยนสายพาน CVT Honda Jazz นะครับคันนี้ยกมาจากระยองนะครับ งานด่วนงานไวนะครับ อะไรพร้อมนะสต็อกเพียบมีทุกชิ้นนะครับอะไรมีทุกชิ้นไม่ต้องกลัวเสียหนักแค่ไหน ไม่ต้องกลัวนะครับอะไรมีทุกชิ้น ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวจัดการทำให้เลยนะครับ เสียบไฟ เกียร์ CVT นะครับ ตามอายุนะเป็นกันบ่อยๆนะครับ ตามอายุอายุงานนะครับ ถึงเวลานะครับ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนต้องขาดนะครับ ถ้าท่านใดเปิดถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับเข้าศูนย์ถ่ายน้ำมันเกียร์เจอเศษเหล็กนะครับติดน็อตถ่าย ให้รีบเข้ามานะครับรีบเข้ามาเปลี่ยนก่อน ที่จะขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วรถขับไม่ได้นะต้องมีค่าใช้จ่ายค่ารถสไลด์ขึ้นมานะครับค่าใช้จ่ายจะสูงอีก นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนขณะ ที่ยังไม่ขาดนะค่าใช้จ่ายก็จะลดลงไม่มากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจัดการให้ครับวันเดียวเสร็จเรารับได้เลยนะวีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ Honda Jazz นะครับยกมาจาก ระยองนะครับ นะครับขับมาไม่ได้นะฮะโทรเข้ามาแจ้งได้นะครับเรามีรถยกรถสไลด์นะครับไปรับถึงที่นะครับ รับถึงที่เลยนะครับทุกจังหวัดนะครับ ทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับวีระคาร์เซอร์วิสครับ